คือตั้งแต่เด็กผมอยากเป็นทหารมาอยู่แล้ว ผมเนี่ยภูมิใจที่ได้ทำอาชีพนี้ครับ มีสวัสดิการที่ดีมาก healthcare free ทำ 20 ปีปุ๊บได้บำเหน็จได้บำนาญเราอย่ายอมแพ้ มันจะอาจจะใช้เวลานานหน่อย คือคุณต้องฝึกร่างกาย คุณต้องดูแลตัวเองโอเค เราสามารถจะรับใช้ประเทศชาติเราได้ครับ สวัสดีครับชื่อมานินันทีวัชรินนะครับ งานของผมคือ United States Navy ครับ เป็นตำรวจทหารหรือสอหอ
ทำหน้าที่อะไรอะครับ
ก็รักษากฎหมายครับ ถ้าสมมติมีปัญหาอะไรพวกนี้ ผมก็ต้องไปจัดการให้
อย่างเช่น
รถชนกัน มีคนยิงกัน
อย่างนี้ก็ทุกวันเลยนะครับเรื่องยุ่งวุ่นวายหมดเลย
ทุกวันครับ ทุกวัน ใช่ครับ
แล้วการมาเป็นทหารเนวี่นี่ได้ยังไงครับ
คือตอนนั้นโควิดครับ แล้วปรากฏว่าผมทำงานที่สนามบิน แล้วสนามบินเขาต้องการลดคน ผมก็คิดว่าโอเค เราชอบเราอยากเป็นทหารมานานละทำไมเราไม่สมัครตอนนี้เลย นั่นคือจุดเริ่มต้นของผมที่ได้เป็น Navy ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
28แล้วครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างช่วงก่อนที่จะไปเริ่มงานทำไมถึงเลือกเนวี่
เพราะว่าผมคิดว่าเนี่ยNavy นะ ถ้าเทียบกับทหารบกทหารอากาศอะไรพวกเนี้ยเราสามารถได้ไปหลายประเทศมากกว่า อาจจะไปที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้แอฟริกาได้ แล้วก็มีเอเชีย มียุโรป คือมันไปทุกที่อะมันไม่จำเป็นว่าต้องไปที่ Middle East อย่างเดียวครับ
เข้าใจคือไม่ได้ไปทำหน้าที่ไปรบ
ใช่ครับ
แต่ว่าแล้วปกติเขาไปทำภารกิจอะไรครับเวลาเขา
ส่วนใหญ่ก็คือ
ขึ้นเรือไป
มันมีสองอย่างครับ ถ้าสมมติขึ้นเรือก็คือแค่ไปเหมือนว่าให้โลกรู้อะว่าโอเคเราอยู่ตรงนี้นะ ถ้าทำอะไรอะก็ควรคิดอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
คือเราไม่สามารถไปยุ่งกับเรื่องนั้นได้ แต่ว่า we act as a referee, we don't intervene
อ๋อ
with conflict between country ส่วนใหญ่นะ ถ้าสมมติไปประเทศอื่นเนี่ย เราไป humanitarian
อ๋อด้านมนุษยธรรม
ไปช่วย มนุษยธรรม เช่นถ้าไปแอฟริกาเนี่ยก็ไปสร้างโรงเรียน ไปสร้างแคมป์ไปสร้างบ้านให้คนที่แอฟริกาครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางประเทศเขามีคอนฟ lict อะไรเกิดขึ้นเราก็ไป
ไปแค่
ช่วยเป็นการเป็นกรรมการถ้าจะพูดกันตรงๆ
เป็นอยู่กลางเป็นอยู่กลางเรียก
เป็นตรงกลางแล้วการฝึกล่ะ
ใช่ครับ โอ้ยการฝึกโอ้ยง่ายมากเลยสำหรับผมอย่างแรกเลยคือผมตั้งใจนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าผมเนี่ยภูมิใจที่ได้ทำอาชีพนี้ครับ คือตั้งแต่เด็กผมอยากเป็นทหารมาอยู่แล้ว งานสายผมอะผมชอบอันนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีสวัสดิการที่ดีมากนะครับhealthcare free ทำ 20 ปีปุ๊บได้บำเหน็จได้บำนาญ
ตอนนี้เราลากิจลาป่วยทหารก็จ่ายหมด
อาจ่ายหมดครับ ปีหนึ่งเนี่ยลาได้ 30 วันครับ แล้วเขาก็จ่ายให้หมดเลย
เปิดเผยรายได้ได้ปะ
ผมได้ประมาณ 50K ต่อ year ครับ 3,000 อะไรพวกเนี้ย
3 4 4 พันแต่ว่าคือเรื่องของสวัสดิการดีมีหาหมอฟัน
ใช่ครับ รักษาฟรีหมดครับ
แล้วก็มีพวก 401k อะไรพวกนี้มีปะ
มีครับ มี TSP ครับ
มี TSP
TSP ก็คือ military version ของ 401k ครับ แต่ว่าถ้าสมมติมีคู่สมรสเนี่ย คู่สมรสจะได้รักษาธรรมดา แต่เราสามารถ add รักษาฟัน
ครับ
รักษาตาได้สำหรับคู่สมรสของเราครับ
แล้วเราย้ายรัฐอยู่เรื่อยๆปะครับ
มันขึ้นอยู่ว่าคุณอยากจะ apply ไปที่ไหน อย่างของผมนะออเดอร์แรกเนี่ย ผมไม่ได้เลือก ผมโดนส่งไปคิวบา แล้วก็ผมก็โดนส่งมาที่นี่ครับผม
ที่เวอร์จิเนีย
เวอร์จิเนียครับ
แล้วก็วันนี้มาเยี่ยม LA
ใช่ครับ
ตอนนั้นอยู่เมืองไทยเห็นว่าอยู่สักพักเพราะภาษาไทยก็ชัดเกิดที่ไหนครับ
เกิดที่ LA เนี่ยครับ
เกิดที่ LA แล้วไปที่เมืองไทยอยู่กี่ปีครับ
ครับผม อยู่10 ปีครับ
ช่วงนั้นช่วงอายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ผมไปตั้งแต่3 เดือนครับจนถึงอายุ10 ขวบครับ
อ๋อก็คือไปโตที่นั่น
ครับผม
แล้วก็10ขวบก็มาต่อที่ primary school ที่นี่
ใช่ครับ
แล้วก็จบ high school จบจากที่ไหนครับ
James Monroe High School ครับแล้วก็ตอนนี้ผมยังเรียนอยู่ครับผมก็เรียนออนไลน์ผมไป
เจม
Southern New Hampshire University ครับ
แล้วก็มีอะไรอยากจะฝากถึงคนไทยที่ดูอยู่แล้วแบบมีแรงบันดาลใจอยากเป็นทหารแบบเราอ่ะ
โอเคก็ทหารเนี่ยเป็นได้ไหมเป็นได้เราอย่ายอมแพ้มันจะอาจจะใช้เวลานานหน่อยอย่างผมเนี่ยผมเข้าตอน25เพราะว่า ผมก็มีปัญหาเรื่อง สุขภาพนิดนึง
สุดท้ายก็คือ
ก็เข้าได้
ก็เข้าได้เพราะเราหาตำแหน่งที่เหมาะที่สุดสำหรับเรา
<laughs> ครับผม คือทุกตำแหน่งเนี่ยมันมี standard เหมือนกันครับแต่ว่าก่อนเข้าเนี่ยคือคุณต้องฝึกร่างกายนะครับคุณต้องดูแลตัวเองคุณต้องหาหมอเพื่อให้หมอเขาเคลียร์ว่าโอเคเราสามารถจะ รับใช้ประเทศชาติเราได้ครับ
แล้วพ่อแม่ว่าไงบ้าง
อ๋อพ่อแม่โอเคครับ
ภูมิใจ
พ่อแม่ภูมิใจครับ
ภูมิใจมากแล้วเราก็มาถึงจุดนี้แล้วเราวางแผนในอนาคตอีก20ปีเหรอ
ผมไม่สบาย
อ๋อ
แล้วปรากฏว่าเขาต้องให้ผมเหมือน retire เอาแต่ว่าก็ยังได้บำเหน็จบำนาญ